เธอคนนี้ชื่อมุก สาวจากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ที่วันนี้ขอสลัดความขี้อายออกมาทำตามความฝันอีกสักครั้ง
ชื่อนางสาวกุลชาสุคนธเสนีค่ะ ชื่อเล่นชื่อมุกค่ะทำไมถึงอยากเรียนพยาบาลก็คิดว่าเป็นวิชาชีพที่ ดีค่ะ แล้วก็ได้ช่วยเหลือคน อยากเป็นนักร้องก็ชอบร้องเพลงค่ะ ก็อยากมาลองดูค่ะ
Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I got you, baby. Some
หลายๆคนบอกค่ะ ว่าไม่ค่อยมั่นใจ ก็ฝึกความกล้าค่ะ แล้วก็ไป เรียนเต้นค่ะ ให้กล้าแสดงออกค่ะ ตอนที่เราไปเรียนเต้นค่ะ แล้วเขาก็พาเราขึ้นเวทีก็ไปเต้น
อยากมีคนรักคนเอาใจ
ก็ทำให้เรากล้าขึ้น
ไม่ปล่อยให้ต้องเหงาใจ บ่อยๆเธอรักฉัน take care อีกหน่อยอย่ามัวแต่เฉยชา อยากจะรักต้องเอาใจ เพิ่มความหวานในหัวใจ
วันนี้มาก็คาดหวังนิดนึงค่ะ
เธอช่วยฉันหน่อย
แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ